สวัสดีแฟนเพจ สวนมังคุดคุณพ่อมนูญบุญทองแก้วบ้านปากควน ตำบลท่าเสม็ดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชแฟนเพจบ้านโสมแดงเกษตรปลอดภัยและท่านผู้ชมทางช่อง YouTube บ้านโสมแดงชาแนลที่รักทุกท่าน ผมชัยวัฒน์นุ่นปาน จากเพจบ้านโสมแดงเกษตรปลอดภัยครับ สวัสดีครับคุณพี่สุนทรสวัสดีครับพี่นก
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่ที่สวนคุณพ่อมนูนสวนมังคุดคุณพ่อมนูนที่บ้านปากควน
ครับ
ตำบลท่าตะเม็ดหมู่ที่ 4อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับวันนี้ ทีมงานบ้านโสมแดงเรากับโมบายพอลิน่าเน็ตเวิร์กอำเภอชะอวดนะครับดำเนินการโดยดาบเดือนนะครับและก็คุณพี่สุนทรจันรังสีเราก็จะมาลงพื้นที่นะครับฉีดผลิตภัณฑ์โสมแดงให้กับสวนมังคุดคุณพ่อมนูญบุญทองแก้วนะครับ บ้านปากควนตำบลท่าเสม็ดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เนาะอันนี้คือทั้งสองท่านนะครับ พี่นกรบกวนพาไป นะครับเราไปเจอคุณพ่อมนูญกันทางนู้นครับกำลังเตรียมของ
ได้ครับได้มาเลยครับ
นี่นะครับบรรยากาศโดยรวมนะครับสวนมังคุด
เอาเมียตัวเล็กมาด้วย
อ้
เจอกันมา
าวสวัสดีครับคุณพ่อมนูญ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครบรอบ
10 วันครับ
10 วันเนาะ
ครับ
ครั้งแรกฉีดไปเมื่อวันที่26ใช่ไหมครับ
วันที่16
วันที่16วันนี้ก็เลทมาเป็นวันที่ 12
เมื่อที่จริงเมื่อวานแบบมีอุปสรรคเรื่องฝน
นะครับเนาะเดี๋ยวกำลังทางนู้นน้องต้มกำลัง
ผสมยาครับ
ผสมโสมแดงอยู่นะครับ
ผสมโสมแดงปุ๋ย
ปุ๋ยนะครับ
อาหารไม่ใช่ยาครับ
อาหารชูกำลังพืชโสมแดงนะครับ
ครับครับครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเราไปเข้าสวนกันพร้อมฉีดแล้วนะครับ นะครับตอนนี้นะครับก็ ผสมโสมแดงเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เครื่องก็พร้อมที่จะทำงานนะครับตอนนี้ผมเองก็มาอยู่ปลายสายแล้วครับที่ ตัวปืน ฉีดนะครับเดี๋ยวเรามาทำการฉีดผลิตภัณฑ์โสมแดงให้กับต้นมังคุดกันนะครับ นี่นะครับ และมือฉีดอีกหนึ่งคนนะครับก็คือเดี๋ยวน้องต้อมนะครับสองคนนะครับผมกับน้องต้อมจะเป็นคนฉีด นะครับ นี่ครับน้องต้อมกำลังเดินมานะครับ
สวัสดีครับ
นะครับนี่คือเราสองคนจะเป็นมือฉีดนะครับในวันนี้ เนาะ นะครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็เริ่มทำการฉีดแล้วนะครับ
ตอนนี้ ครับ กำลังทำการฉีดแล้วครับฉีดครั้งที่สองครับ นี่ครับฉีด รอบที่สองครับจากรอบแรกผลแตกต่างกันเยอะครับดูแตกต่างกันเยอะ
ใบจะเริ่มเงา
ใบจะเริ่มเงาแล้วก็มันจะ กำลังจะตุบดอกครับ ดูครับการพ่นไม่ต้องใช้อะไรกันเลยครับเพราะไม่มีสารเคมี เราไม่ต้องกลัวครับ ครับการพ่น ไม่ยากครับทำไม่ยาก มันไม่เสี่ยง
ถ้าท่านสนใจก็ติดต่อโมบายได้เลยครับ
ครับติดต่อที่ดาบเดือนนะครับ
098 016 3873 โสมแดงสุดยอด
โอเคโอเคครับสุดยอดครับสุดยอด
โสมแดงรู้จักไม่รู้จน
พ่นโสมแดง ครับครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สอง เห็นผลทันตาครับ
ชาวสวนชื่นตาชาวนาชื่นใจชาวไร่ก็ชื่นชมโสมแดงช่วยทำให้พืชโตเร็วแข็งแรงติดดอกออกผลดีโสมแดงโสมแดงถือเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับพืชทุกชนิดสกัดจากธรรมชาติ
มันเป็นอาหารชูกำลังพืช ดีมากๆเลยนะครับตัวนี้ โสมแดง
100% โสมแดงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดผงโสมแดงอะมิโนโสมแดงโสมแดงร้อยคำยืนยันพันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เอง